สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาราร้องไห้นะครับ วันนี้นะครับผมแม่พี่เอกเทปที่แล้วผมเห็นน้องเต้
อืม
พูดถึงเรื่องอ่าผู้ปราบคิเมร่าไปใช่ไหม
อืม
ทีนี้เนี่ย
เบลเลอร์โลฟอน
ผมเข้าใจว่าคิเมร่าของผมเนี่ยผมชอบมากเลยก็คือมันมันเป็นแบบว่า ปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยการแบบเอาชิ้นส่วนนั่นนู่นนี่ขาไม่ใช่เหรอฮะอ้าว
อืม อันนั้นตำนานแต่ง อาร์ พี จี ทีหลังแล้วมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นคีไมคิเมราหรือคิไมราเนี่ยเป็นลูกของไทฟอนกับอิคิดนา
เอาเป็นลูกของเอาไม่ได้แบบว่าถูกสร้างขึ้นมาโดยแบบ
คิไมราหรือคิเมราเนี่ยเป็นพี่น้องกับไฮดราแล้วก็เซอร์เบรัส
อ่าถือว่า
เป็นลูกของไทฟอนกับอิคิดนา
ถึงว่าชื่อมัน คล้องจองกันอยู่
no มีอีกตัวหนึ่ง Caucasian Eagle อ่ะของจองไหม
โอเคอันนี้ไม่คล้องละ
ไอตัวหนึ่งแถมให้ Cro-Magnon Saw
<laughs> อ่ะไม่ได้แล้วอันนี้
อืม
อ่ะพี่เอกช่วยเล่าหน่อยครับว่าจริงๆแล้วคิเมล่าสุดเป็นยังไงผมเข้าใจที่ผมพูดอย่างเงี้ย
ต้องย้อนเวลากลับไปสมัยที่ซีอุสยังไม่เกิดก่อน
ครับผม
ตอนนั้นคือว่าเทพยิ่งใหญ่ของโลกเนี่ยที่สร้างโลกขึ้นมาที่เป็นเทพพระเจ้าของโลกสมัยนั้นก็คือ อูรานอสหรือยูเรนัสเทพแห่งสวรรค์หรือเทพแห่งฟากฟ้า
ครับ
แล้วก็พระแม่ธรณีอันนี้องค์เดียวของเรานะแต่ฝั่งนั้นเขาเรียกว่าไกอาหรือจีอา
อ่าเทพไออาครับ
เป็นภรรยาของยูเรนัสหรืออูรานอสอันนี้ก็เป็นตัวตกทอดมาทำไมคนสนใจสงสัยทำไมทำไมธรณีไม่มีผัว จริงๆนางเคยมีแต่นางเสียผัวนางไป เดี๋ยวจะให้คุณอาวีนามาเล่าต่อทีหลังเพราะอันนี้เป็นเรื่องของอินเดียต้องให้คุณอาวีนามาเล่า
ได้ครับผม
ก็ทีนี้เอาเรื่องของฝั่งนั้นก่อนคือว่า พระแม่ธรณีไกอาหรือ จี อาร์ เนี่ยสมรสกับยูเรนัสหรืออูรานอส แล้วก็สร้างโลกสวรรค์ขึ้นมาด้วยกัน โลกมนุษย์ด้วยมันก็ดูเหมือนจะดูดีนะ
ครับ
แต่พอพระแม่ธรณีตั้งท้องแล้วคลอดลูกมาปุ๊บเนี่ย ความซวยก็บังเกิด
อ้าวเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่
คือลูกออกมาเป็นเทพวงไททันไททันนี่คือเทพร่างใหญ่ไงแต่ไม่ใช่ยักษ์นะ
เป็นไททัน
ต้องเข้าใจนะว่า
อ่าไททันไททัน
ไททันหรือภาษาไทยคือกุมพันเนี่ยไม่ใช่ยักษ์นะแต่เป็นเทพเป็นเทวดาร่างยักษ์
อ่า
อย่างบทสวดเนี่ยคือพอเรียกท้าววิรุฬหกเนี่ยเขาจะอย่างนี้ เดี๋ยวต้องต้องขึ้นแต่ท้าวต้นก่อนปุริมัสมิงทัตระโทจะมหาราชาทิสาภาเคติปิเทตโทตุมโนคยาสุเขนะจาหรติสมิงจะมหาเดวาทิสาภาเคมหาเดวาเทวดาองค์ใหญ่เทวดาร่างใหญ่ เป็นเทพแต่เทพแต่เป็นเทพที่ตัวใหญ่เท่ายักษ์แล้วไททัน
คือ คือ ถ้าผมเคยดูตำนานเทพกรีกเอ่อเทพกรีกทางทางกรีกนะครับถ้าคนที่เป็นเทพเนี่ยหรือว่าคนที่เป็น อ่า ปกติแล้วเขาจะมีร่างที่ใหญ่กว่ามนุษย์อยู่แล้ว
โนอันนั้นมันทำผิดเพราะว่าคือเทพที่เทพปกติเนี่ยร่างกายเท่าคน
คนละอย่างกันเหรอ ครับ
ไม่งั้นไม่งั้นเซฟิรอสจะหลงรักกับไฮยาซินทัสได้ไงแล้วไฮยาซินทัสเห็นเซฟิรอสตัวก็ว้ายยักษ์วิ่งหนีสินี่เขาแบบวายกันชัดจะวายกันจน
เราสามารถที่จะย่อขนาดได้หรือเปล่าเจ้าตัวเรา
ไม่ต้องย่อเพราะว่าเซฟิรอสเกิดมาก็ตัวเท่ามนุษย์อยู่แล้ว
อ๋อ
เทพที่ตัวโตผิดปกติเขาเรียกเทพวงไททันมีวงเลย
อ๋อมีวงของเขา
ที่ภาษาอีหนาวเรียกวงเทวันไงมันจะแบ่งเป็นวงวงเป็นตระกูลตระกูลไป พระแม่ธรณีกับยูเรนัสเนี่ยก็ตัวเท่าคนแต่พระแม่ธรณีออกลูกมาเนี่ยตัวเบลเป็น
ครับ อ้าว
เป็นเทพวงไททัน
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ไม่รู้สิ ดี เอ็น เอ ของเทพแห่งแห่งท้องฟ้ากับ ธรณีเพราะว่ายูเรนัสเป็นเทพแห่งท้องฟ้าพระแม่ธรณีเป็นเทพแห่งดินชนอาจจะมี mutation เกิดขึ้น ที่จีนเกรย์พูดใน X-Men ไง The mutation is evolution ก็เลยอาจจะแบบว่าฟ้ากับดินเจอกันมันก็เลยเกิด evolution ขึ้นมากลายเป็นเทพร่างใหญ่เรียกเทพวงไททันซึ่งภาษาเราเรียกว่ากุมพันธ์อันนี้อธิบายเลยว่ากุมพันธ์ไม่ใช่ยักษ์นะ
ครับผม กุมพันใช่ไหมฮะ
กุมพันธ์นี่คือตระกูลเทพสี่ตระกูลของสวรรค์ชั้นจาตุเนี่ยจะมีนาโคนาคีคือนาคแล้วก็คันทัพโพคันทัพพีหรือคนทันก็คือพวกนางตะเคียนนางตานีเนี่ยก็คือก็คือเนี่ยแล้วก็กุมพันโทกุมพันทีคือกุมพันคือเทวดาร่างยักษ์
ครับ
ตัวอย่างของกุมพันคือเจ้าป่าเจ้าเขาไงคือรูปร่างเหมือนคนแต่ตัวใหญ่เท่าภูเขาเนี่ย
อ๋อ
กุมพัน แล้วก็ยักษ์สายักษ์สีอันนี้คือยักษ์จริงๆมีเขี้ยว
อ่ะ ถ้าเอาง่ายคือถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่ายักษ์ก็คือยักษ์จริงๆถูกไหม
เออแต่กุมพันนี่ไม่ใช่ยักษ์กุมพันคือเทวดาร่างยักษ์ภาษาสมัภาษาบทสวดบางอย่างที่สวดเมื่อกี้ไงมหาเดวาทิสาภาเคเตปตุเหเจระขันตุก็คือเป็นเทพร่างยักษ์
อ่า ครับผม ครับทีนี้เนี่ยทีนี้คือคิมราที่เอกจะพูดถึงนี่คือยังไงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ยังไม่ถึงอ่ะ <laughs> โอเค
เอาให้จบเรื่องพระมัทนีกับดราม่าผัวนางก่อน
ครับผมได้มามามา
คือนางมีลูกออกมาเป็นวงไททันตัวโตพระแม่ธรณีนี่คือรักอุ้ยลูกอย่างก็รักตัวใหญ่แม่ก็รักนึกถึงเรื่องอสุจาที่พี่เลโอพุทธเคยเคยเคยเล่นนะคือลูกตัวจะเป็นยักษ์นี่แม่ก็ยังรัก
ครับผม ครับ
แต่ว่าพ่อนี่ไม่ใช่ไงพ่อ มันจะเหยียบกูตายไหมเนี่ยก็เลย ขว้างลูกที่เป็นวงไททันทั้งหมดเนี่ยลงมาที่ทาทารัสไม่ใช่โลกมนุษย์นะทาทารัสนี่คือ underworld เลยคือเป็นนรกมืดเลย
ใต้โลก
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ
ลงไปอีกเหรอ
abyss เนี่ยคือเป็นนรกมืดอ่ะคล้ายๆโลกันตนรกของเรา
ถ้าถ้าเกิดคุณผู้ชมนึกไม่ภาพไม่ออกนะครับให้นึกถึงหนังเรื่องทอที่จะมีเผ่าคนยักษ์ที่อยู่ใต้โลกน้ำแข็งที่แบบ
แล้วมันเป็นโลกมืดน่ะทาทารัสเป็นโลกมืดน่ะเป็น abyss เนี่ย
อยู่บนโลกเลยครับ ใช่ครับที่เป็นโลกมืดเลยนั่นแหละฮะ ครับ
abyss นี่เทียบกับโลกันตะของเรานะถึงแม้จะอ่านคล้ายๆอเวจีแต่อเวจีนี่มีแสงสว่าง
อ่า
โลกมืดของเราคือโลกันตะ
อืม
ทีนี้ก็คือว่าก็พระแม่ธรณีก็ผัวฉันทิ้งลูกหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรรังรักอ่ะยังรักผัวอยู่
ครับ
ลูกหาใหม่ได้แต่ผัวไม่ให้คนเดียว
อ่ะ
ก็เลยเสพสมกันต่อคราวนี้ลูกมาเป็นยักษ์ไซคลอปสามตัว
รอบนี้
ยักษ์ตาเดียวยักษ์
รอบนี้หนักอีกอ่ะนึกออกแล้ว
ตัวใหญ่อีกเดี๋ยวนั้นก็กู
เราเราเคยพูดไปแล้วในยักษ์ใต้
โยนทั้งสามตัวลงไปทาทาราชดิพระเลยก็อีกแล้วเหรอ แต่ก็แบบเออรักเนี่ยเออลูกลูกมีใหม่ได้เรื่อยแต่ผัวไม่ให้คนเดียวยอม สองครั้งนะซ้ำสองนะ
สองฮะ
เออครั้งที่สามลูกออกมาเป็นคราวนี้หนักกว่าเดิมคือเฮคคาทอนไคริสคือตัวโตไม่พอ
ตัวเตี้ยเหรออ้าว
มีพันหัวพันมือ เหมือนสัตว์เดชะในรามเกียรติ์นะมีพันหัวพันมือทศกัณฐ์นี่ไม่แค่สิบหัวยี่สิบมือนี่พันหัวพันมือ
เขาไปทำ เขาไปทำกรรมหรือเขาไปทำอะไรไว้
ฉันว่าน่าจะเป็นเพราะ ดี เอ็น เอ ของเทพแห่งฟ้ากับดินมันตีกันมากกว่าเลย mutation
อ๋อ คือ มันอาจจะแบบ ยีนดีกับยีนดีมันดีเกินอ่ะโลโก้มันก็แบบ
มั้ง ก็เลยแบบว่าตอนนี้อยู่นั้นเออหายหน้ากลัวกว่าเดิมอีกโยนทิ้งลงไปอีกพระแม่ธรณีบอกไม่ไหวแล้ว
เอ้า
สามครั้งแล้วฉันเป็นผู้หญิงนับสามซ้ำสามฉันไม่ยอมพระแม่ธรณีก็เลยเนรมิตเคียวมาอันหนึ่งเคียวคล้ายเคียวมัจจุราชนะ
ครับ
แล้วก็ลงไปที่ทาทารัส
ครับผม
แล้วบอกลูกทุกคนว่า แม่เนี่ยอดทนกับพ่อเมื่อเธอมาตลอด ครั้งนี้ไม่ไหวแล้ว
ครั้งที่สามไม่ได้ละ
งั้นคือ ชูเคียวขึ้นลูกคนไหนเห็นดีกับแม่ว่าควรจะไปล้มล้างพ่อเจ้าได้แล้วเนี่ยมารับเคียวนี่ไป เทพสามวงกี่องค์มันมองหน้ากันเลิกละโว้ยนั่นก็พ่อนะแม่จะให้เราไปฆ่าพ่อทำไมแม่ไม่ฆ่าเองเลย <laughs> ก็แบบว่ามีเทพองค์นึงที่แบบว่ามารับเคียวจากพระแม่ธรณีก็คือก็คือโครนอสหรือโครนัส
อ่าเหตุการณ์เวลา
อืมเทพแห่งความตายด้วยพระสาวของเราเทียบกับพระสาวของเราก็มาเอาขึ้นก็เหาะขึ้นมาพร้อมกับพระแม่ธรณีมาถึงก็เรียนกำลังเผลออยู่กำลังชมชมไม้โดนเคียวชั่ว
ครับผม
หันมาเอาไอ้ลูกเนี่ยมันขึ้นมาได้ไงวะก็เลยแบบ
ทราบเหรอ
ใช่ครับ
นั่นไง
กูว่าแล้วว่าสักวันมึงต้องมาทำนี้กับกู เออมึงฆ่ากูใช่ไหมมึงฆ่าพ่อมึงใช่ไหมกูขอแช่งไอ้ต่อไปนะมึงจะต้องโดนลูกของมึงล้มล่างอย่างนี้แบบแหละ
อ๋อ
โครนัสก็โดนคำสาป
ก็คือ สาบแช่งก่อนลมหายใจสุดท้ายแบบวินื้อแล้วก็ลงไปเลย
ไม่ใช่แค่นั้นเว้ย
นี่เหรอฮะ
ตายแล้วเนี่ยนะเลือดที่กระอักออกมาเนี่ยกลายเป็นเทพสามองค์เทพีสามองค์ คือคณะทันทเทวีอิลินาอิส
โอ้โห
หรือฟูริของฟูรี่ฟิวรี่ของของโรมัน
ครับผม ครับ
เทพสามองค์นี้มันเกิดขึ้นจากความตายของยูเรนัสที่ถูกลูกทำปิตุฆาตพระนางก็เลยสาบานว่าเราทั้งสามจากนี้ไปจะคอยจับไอ้อีทุกคนที่ อกตัญญูฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยมาลงโทษ
อืม
คณะทันทเทวีอิลินาอิสก็เลยแบบเตรียมเลยแบบว่าตอนนี้ไปใครเนรคุณนะกูเล่นนะเพราะว่า
เออครับผม
นางเกิดจากความแค้นของยูเรนัสที่ถูกลูกฆ่าไง
อ่า
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็คือคนนี้ก็โอ้โหพ่อสาบแล้วมีอีสามคนนี่ ผมเป็นงูคล้ายเมดูซ่าด้วยแต่ว่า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 นางเป็นนางเป็นนางฟ้านะแล้วพลังเยอะด้วยเพราะว่าเกิดจากความแค้นสุดท้ายของยูเรนัส
ครับผม
ก็เลยแบบ แต่ก็เราก็เป็น เจ้าสวรรค์แล้วนี่นะไม่เป็นไรตอนนี้ celebrate ก่อนฉลองก่อนคิดแบบทรพีกับทรพาทรพานี่คือถูกพระสิพระสามมึงต้องถูกลูกฆ่าตายทรพาก็เลยฆ่าลูกทุกตัวใช่ไหม คนนั้นก็บอกเราก็มีแค่เมียสิคิดแบบทรพาเลยเราก็มีแค่เมียสิอย่ามีลูก <laughs> ก็ไปดูโอ้โหไซคลอปไม่ไหวอะตาเดียวให้กระทอนคาริยิ่งหนักใหญ่โอ้โหพันหัวพันมือกูเอาไททันด้วยกันแหละก็เลยเอารีอามารีอาคือซีหวังมู่ที่เราเคยคุยไงองค์เดียวกันซีหวังมู่กับรีอาเนี่ย
ครับผมเทพยักษ์อ๋อสูง
ก็เลย เอารีอาขึ้นมา สักพักรีอาก็ท้องจนได้ <laughs> ไม่รู้ว่าสงสัยโคนั้นไม่รู้วิธีป้องกันคุมกำเนิด <laughs> ท้อง พอรีอาคลอดลูกคนแรกออกมาโคนั้นไม่เอาลงทัทาราชหรอกเดี๋ยวมันก็มาฆ่ากูอีกอ้าปากกินลูกเดี๋ยวหบเข้าไปเลย
เอากินลูกตัวเอง
กลืนเข้าไปเลย
โอ้
ลีอาก็อ้ายลูกฉัน โครนัสบอกเดี๋ยวมันมาฆ่าพี่ ก็เลยจากนั้นมาลีอาออกลูกจะชายหญิงนะโครนัส
ทำไมเรื่องมัน dark จังเลยอ่ะคือไม่เหมือนเทพที่เราดูกันเลยอันนี้มัน dark มากเลยอะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอะ
เทพเจ้าแห่งความตายจ้ะถ้าคิดว่าความตายทำอะไรได้บ้างล่ะโครนัสเป็นเทพเจ้าแห่งความตายเนี่ยอย่าลืมเคียวอันนั้น
ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วแหละ
แล้วก็คือถ้าเทียบกับของไทยเนี่ย เสากับราหูเป็นมิตรแก่กันพระเสาร์คบกับพระราหูได้เพราะอะไรกลืนกินเหมือนกันไงเป็นจอมเขมือบเหมือนกันแต่ว่าคนไม่รู้ว่าพระเสาร์ก็ทำแบบพระราหูได้
เออ
เพราะเรโนโครนั้นคือพระเสาร์
ทีนี้ ตามมาละกินลูกตัวเองละ
ลีอาท้องอีกรอบหนึ่งคราวนี้ลีอาคิดเหมือนกับนางนิลกาสอนคือทรพาฆ่าลูกเราไปหลายรอบแล้วถ้าเราคลอดเหทีนี้ต้องฆ่าลูกเลยแน่นอนนางนิลกาสอนเลยแอบไป
อีกแล้ว ครับ แอบ นั่น
คลอดทรพีในถ้ำแก้วสุรการอันนี้ลีอาเหมือนกันแบบว่า เอาหินก้อนหนึ่งมาเสกใส่ท้องแต่แล้วก็อุ้ยปวดท้องค่ะคลอดมาเป็นหินคลอนแวบเข้าไป
อ้าว
ระหว่างที่ท้องกำลังกระเดือกหินเข้าท้องลีอาก็แอบไปคลอดลูกที่ถ้ำถ้ำหนึ่งแล้วก็แบบว่าฝากพวกเคียเตสซึ่งเป็น มนุษย์ที่ศรัทธานั้นเนี่ยสาวกของนั้นเนี่ยคอยดูแลเด็กคนนี้เอาไว้
ครับผม
แล้วก็สั่งพวกเคียเตสว่าถ้าเด็กนั้นร้องอูแวขึ้นมานะพวกจะจงตีกลองฟ้อนรำอย่าให้ผัวกูได้ยิน
อ๋อ
ก็ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่ซีอุสเด็กที่เกิดมาคือซีอุสทุกครั้งที่ซีอุสอูแวพวกเคียเตสก็ลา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 
ตีกบเหรอ่ะ อ๋อก็คือ
โคนั้นก็ไม่ได้ยิน
ตีกลองกบเลยเอาให้กบเลยว่าเถอะ
อืม ระบำลำฟ้อนทุกอย่างทุกอย่าง มโหเลยทุกชนิดนะเครื่องดนตรีทุกอย่าง
ครับ
ทุกอย่างเราระบำลำฟ้อนไม่ให้โคนัสได้ยิน จนซีอุสโตขึ้นก็มาจัดการกับพ่อ แต่ก็ไม่ทำถึงตายนะแค่ปลดลงไปเฉยๆ
ครับ
แค่ปลดลงไปเป็นเทพชั้นล่างอะคือจะไม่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 เป็นกงกงก็คือแบบว่าก็แค่มายึดอำนาจเฉยๆพิเศษเฉยๆแต่
อ๋อ
ทีนี้ คราวนี้คนที่ไม่พอใจไม่ใช่โครนัสนะ คือพระแม่ธรณีนี่คือดินใช่ไหม ซีอุสคือสายฟ้า
ครับ
ธาตุสองธาตุนี่เป็นปริปักษ์กันคือสายฟ้ามันที่ลงดินดินดูดตลอด
อ๋อ
ไม่ชอบท่านเลยแบบว่าไอ้หลานเฮงซวยมึงทำลูกกู รักลูกแต่เกลียดหลาน
อ้าว
พระแม่ธรณีก็แบบว่าลงไปที่ทาทารัสแล้วก็ถ่ายพลังของนางลงกับตุทาทารัสเนี่ยเพื่อสร้างเทพองค์ใหม่ขึ้นมาคล้ายๆพระอุมาตอนสร้างพระพิฆเนศคือแบบว่าหรือพระแม่มารีให้กำเนิดพระเยซูคือแบบว่าเป็นกำเนิดลูกโดยพรหมจรรย์นะคือไม่ได้มีไม่ต้องมีสามีก็กำเนิดลูกได้
ครับ
แต่บางตำนานเขาก็บอกว่าทาทารัสเนี่ยเป็นเทพที่มีมีตัวตนคือแบบว่าแบบที่เคยเล่าที่พี่แมวเล่าอาบาดอนเคยบอกว่าจากเป็นสถานที่กลายเป็นบุคลาธิฐานกลายเป็นเทพขึ้นมาอีกทีเนี่ยบางตำนานก็ว่าพระแม่ธรณีคือประสานพลังกับทาทารัสเฉยๆเพื่อสร้างลูกบางตำนานเขาบอกว่าทาทารัสเนี่ยเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วก็มาสมสู่กับพระนางแต่ก็ตามแต่นางก็ท้องท้องแล้วก็ตามก็คือเด็กที่เกิดมาคือไทฟอนไทฟอนหรือถ้าเกิดจะเรียกให้คุณคุณชื่อคือคือไต้ฝุ่น
ครับ ไทฟอนครับผม
เป็นเทพลมทำลายล้าง
เทพไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่นไงลมไต้ฝุ่นกับเทพลมทำลายล้าง
อ๋อ ใช้พลังใช้พลังเดียวกันใช้พลังเดียวกันโอเค
องค์เดียวกัน ไทฟอนนี่คือแบบมีหลายมือเลยแบบหลายมือแล้วก็จุดศูนย์กลางเป็นดวงตาใหญ่โต
โอ้
ไทฟอนนี่คือเป็นหนึ่งในที่โค่นโค่นซีอุสได้รบกับซีอุสครั้งแรกนี่ชนะนะซีอุสนี่คือแบบต้องเพ่นหนีไปอียิปต์เลย
จริงเหรอฮะ โอ้โหขนาดเทพอย่างซีอุสคือแพ้เลยเหรอ
คือเทียบเทียบกับตำนานอุลตร้าแมนเนี่ยไทฟอนเทียบกับได้กับเซตตันเพราะเซตตันหรือเซตตอนนี่เป็นตัวที่โค่นอุลตร้าแมนได้อุลตร้าแมนยิงแสงใส่เซตตอนปัดกลับอุลตร้าแมน
โอเคเราเดี๋ยวเราออกเรื่องเดี๋ยวเราออกเรื่องไม่เอา
อย่างเงี้ย อืม
มากลับมาที่อันนี้
ก็คือว่าไทฟอนเนี่ยชนะซีอุสในยกแรก
ครับ
ก็ครองครองเมืองแทนอุโอลิมปัสแทนสักพักหนึ่งก็มีเมียคืออีคิดนาแล้วก็มีลูกๆเหมือนกันลูกๆของไทฟอนเนี่ยก็คือหนึ่งนั้นคือคิไมล่าหรือคิเมรา
อ่า
ทีนี้พอซีอุสกลับมาล้างแค้นเนี่ยคือฆ่าไทฟอนได้เนี่ยก็ไว้ชีวิตอีคิดนากับกับลูกๆไว้เพื่อว่าเอาไว้ใช้ทดสอบพบผู้กล้าโดยเฉพาะลูกคนสุดท้องคือเซอร์บรัสเนี่ยฮาเดสชอบมากฮาเดสก็เลยเอาไปเลี้ยง
ใช่ไหม ครับ อ่า
งั้นในหมู่วงวานของไทฟอน
สมรัตคือหมาป่าเฝ้านรก
หมาสามหัว
อ่าครับ
ดังนั้นคือหนึ่งในวงวานของไทฟอนเนี่ยนะสุดท้ายตายหมดเหลือเซอร์บรัสรอดคนเดียวเพราะเพราะฮาเดสนี่คือแบบคุ้มครองไว้คือฮาเดสนี่ชอบมากถูกใจมากที่เหลือตายหาหมดเลย
แล้วคิเมล่า หลังจากที่เซอุส รับไปเลี้ยงเพราะว่าเอาไว้ทดสอบ
ไม่ได้รับไว้เลี้ยงปล่อยให้ไปอาละวาด
อ่าโอเค
คิเมล่าไปอาละวาดที่เมืองที่เบลเลอร์ฟอนไปปราบนั่นแหละ
แล้วคิเมล่าของเนี่ยของตำนานเทพเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงฮะ
ก็ถ้าเกิดตามตำนานดั้งเดิม original ก็คือว่าไอ้หัวถึงหน้าอกเป็นสิงโต
อ๋อซิโต
อืม
ครับ
ลำตัวเนี่ยเป็นแพะแล้วมีหัวแพะงอกมาหนึ่งหัวแต่ตีนเป็นตีนสิงโตนะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีปีกนะบินไม่ได้แล้วก็หางเนี่ยเป็นหางเป็นหางงูแล้วมีหัวงูโผล่มาก็คือมีสามหัว
อ้าว ที่ผมเคยเห็นเนี่ย คือมีปีกบิน
เน่ฟังตำนานเธอเธอเธอดูของเธอดูของเต้ไม่จบอย่างนี้เธอดูของเต้ไม่จบเพราะว่าพี่บอกแล้วว่าคีไมล่ามันเร็วเหมือนสายฟ้าพ่นไฟได้แล้วไม่มีใครปราบได้แต่เบลเลอร์ฟอนเนี่ยได้ได้ไอเดียจากวิหารเดลฟี่ว่าในเมื่อมันเร็วมากก็ไปบนฟ้าสิเบลเลอร์ฟอนก็เลยใช้วิธีขี่ไปกระซัดอยู่เหนือหัวคีไมล่าแล้วก็พุ่งหอกมายิงธนูลงมาจนมันตาย
อ๋อนั่นมันนูเอะ อ๋อ
นี่เธอเธอดูไม่จบ
ใช่ดูไม่จบครับ
น่าจะให้น้องหมีตีหัวอีกรอบ
คิเมล่าคือ ปีศาจอะไรก็ได้ที่เอาหลายๆส่วนของร่างกายมารวมกัน
สามอย่างเท่านั้น
ใช่เฮ้ยแต่มันแอบไปเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนูเอะพี่เอรู้จักไหม
โนเอะก็ไม่มีปีก
ใช่แต่คือเหมือนหมายถึงว่าที่เบสพูดมาแบบมีหัวเป็นสิงโตมีอะไรเงี้ย
เฮ้ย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  โนเอะเนี่ยหัวเป็นลิงตัวเป็นเสือหางเป็นงูเนี่ยตามตามรูปนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ลอง insert อีกทีนึง เนี่ยโนเอะ โนเอะเนี่ยคือเมื่อประมาณสักแปดร้อยปีก่อนของญี่ปุ่นเนี่ยนะมีสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวปรากฏตัวออกมาในเกียวโตสมัยเฮอันตอนนั้นคือสมัยเฮอันปรากฏที่เกียวโตตอนนั้นเกียวโตเป็นเมืองหลวง
ครับ
ถูกเรียกกันว่าโนเอะ โดย โนเอะเนี่ยนะ ตอนกลางวันมันไม่ออกมาตอนกลางคืนถึงจะออกมาตอนกลางคืนจะมีเสียง
ใช่ใช่ใช่
คล้ายๆเสียงลิงร้องบางก็เขาก็ว่าคล้ายเสียงเสียงนกกระปูตาแดงนกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตายไม่เคยได้ยินเสียงมันร้องไหมว่าปุ๊ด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 มั้งไม่แน่ใจนะนกกระตูตาแดงเสร็จแล้วเนี่ย
ครับผม
ก็พอตอนเช้ามาก็จะมีคนค้นพบกับศพคนตายที่ถูกควักหัวใจออกกิน
อุ้ย
เหมือนปีศาจจิ้งจอกเสี่ยวเว่ยในในในเสือจิ้งจอกขาวโปรยโปรยไงควักหัวใจกิน ดาวานูเอะเนี่ยคือควักหัวใจคนกินเนี่ยเพื่อสั่งสมบารมีเหมือนกันเพราะเสี่ยวเว่ยก็คือถามว่าเสี่ยวเว่ยกินอย่างอื่นได้ไหมกินได้แต่คือการที่ควักหัวใจคนกินนี่คือสั่งสมบารมีคือกินหนึ่งหัวใจพลังก็เพิ่มขึ้นหนึ่งหนึ่งส่วน
อ๋อ
แต่ไอ้นูเอะเนี่ย มันไม่มีปีกนะ แต่มันมาบนฟ้าก็เลยปราบยาก
ใช่คือ นั่นแหละผมผมมองว่าเพราะว่าปกติผมเข้าใจคือโนเอเนี่ย มีหลายส่วนประกอบมากคล้ายๆที่ฟอน
อ่ะเดี๋ยวมันมีมันมีปีกไหม
ไหนฮะรู้ไหม
มันมีปีกไหมดู
เอ้า ไม่มีปีกทุกคนไปดูนะฮะแล้วมูไหน ไปดูพี่พี่เราไม่ต้องทำนะ โอเค อ่ะต่อนะครับ
อืม
อ๋อคือไม่มีปีก
ลักษณะเด่นของนูเอะคือจะมาตอนคืนส่งเสียงปลาดคล้ายๆเสียงนกกระปูดร้องหรือไม่ก็ส่งเสียงเนี้ย
เพิ่งรู้ครับคุณผู้ชมเพิ่งรู้เพิ่งรู้ ครับผม
มันจะส่งเสียงแก๊กแก๊ก
อ่า
เสียงแปลกมัน
แล้วแล้วเขาลอยขึ้นฟ้าได้ยังไงพี่
ขี่เมฆจ้ะ
อ่ะ
มันขี่เมฆได้จะไม่ได้ไปอ่านตำนานของญี่ปุ่นมันขี่เมฆสีดำมันถึงก็แปลเป็นเมฆสีดำ มันคือเราถามนูเอะถ้านูเอะคืนชีพมันก็จะบอกว่าเฮ้ย กูจะมีปีกทำไมมันเนี่ยเมื่อกูขี่เมฆได้อะ
อ่า
เดินกว่าอีกอะ
อ่ะพี่เอก คือผมเข้าใจว่าเขาเนี่ย มีปีกบินมาตลอดจริงๆแล้วขี่เมฆอะฮะ
มันมีเมฆให้ขี่แล้วก็แปลงเป็นเมฆได้มันจะแปลงมันจะมีปีกเพื่อ มันแปลงเป็นเมฆลอยเหมือนคลาวแมนของล็อกแมนนะแปลงเป็นเมฆแล้วก็ลอยขึ้นไปเลยบางทีก็ที่เกียจแปลงร่างก็เสกเมฆมาหรือเรียกเมฆมาแบบแบบแบบโงกุลแล้วก็บอกเมฆชินโตอุงจงมาขี่เมฆเดินกว่าไหม
อ่า อ๋อ
นูเอะเนี่ยนะในเมื่อมันมาบนท้องฟ้าแล้วมาแต่ตอนคืนแล้วเธอคิดดูมันขี่เมฆดำแล้วตอนคืนคืนเดือนมืดเนี่ยเมฆดำขนาดเมฆสีขาวยังมองแทบไม่เห็นนี่มันเมฆดำเออสมัยนั้นไม่ได้มีไม่ได้ไม่มีไฟฉายเลเซอร์เหมือนสมัยนี้นะเว้ย
มืดกึบเลยอะไม่เห็น ครับผม
ทีนี้คนก็แบบเออก็ยังอดทนมันแค่ความรู้หัวใจคนกินต่อมานี่พระราชาเริ่มป่วยองค์จักรพรรดิเริ่มป่วยโหแล้วบอกแล้วไอ้นูเอะนี่มันเล่นพระราชาเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ปราบมันพระราชาจะตาย
อ่า
ก็เลยมีขุนศึกผู้กล้าในตระกูลมินาโมโตะ
ครับ
ตระกูลเดียวกับมินาโมโตะมุซุชิแต่ว่าคนนี้คือมินาโมโตะโยริมาสะ
อ๋อตระกูลเดียวกันมีนารูโตะ
มินาโมโตะโยริมาสะก็อาสามาจะมาปราบนูเอะ ก็เลยใช้วิธีแบบคนตาบอด ฟังเสียงมันมึงมามึงชอบส่งเสียงใช่ไหมเสียงเสียง
อ่า
หรือเสียงใครนกกระปูนแล้วมันก็แก๊กแก๊กแก๊กเนี่ย
คือ ต่อจะให้ไวจะมืดขนาดไหนก็ฟังเสียงเอาเพราะว่ามันชอบหัวเราะ
เออพอมันส่งเสียงปุ๊บอ๋อเสียงท่านนั้นเลยยิงธนูชึ้นูเอะตกลงมาตาย
ตายน้ำตื้น ดอกเดียวเลยฮะ
ไม่รู้ดอกเดียวป่ะเพราะว่านี่เห็นง้างง้างอยู่แค่แค่ดอกเดียวเนี่ยเนี่ยง้างแค่ดอกเดียวแต่เขาก็เป็นนักแม่นธนูนะโยริมาสะเนี่ย
อ่า
ก็เลยยิงมันตกมาตายพอตอนเช้าก็มาดูเนี่ยก็เห็นว่าหัวมันเป็นลิงตัวเป็นเสือแล้วก็มีกระเล็บแบบเสือแล้วก็มีหางเป็นงูแถมที่ปลายหางก็มีหัวงูเหมือนกับคิไมล่าด้วย
เฮ้ยคล้ายกับนั่นเลยอ่ะเรื่องของเต้เลยอ่ะใช่ไหมแสดงว่ามีความเกี่ยวโยงกันอยู่
เออ เออ แต่หน้าเป็นลิงนะจ๊ะ
ใช่แต่นี่น่าเป็นลิง
อืมแล้วก็มีเสียงร้องแปลกๆแล้วมันแล้วมันพ่นไฟไม่ได้แต่ไอ้ของของของกรีกที่เป็นลูกของไทฟอนพ่นไฟได้
พูดไฟได้ ก็เสียงลิงไงลิงก็หัวเราะแก๊กแก๊กแก๊กก็ปกติอะนี่
ก็มันก็ตายเพราะเสียงมันแหละ <laughs> อุตส่าห์มาซะเหนือเมฆนะมาเหนือเมฆจริงๆมาบนเมฆนะเมฆดำในตอนคืนมองไม่เห็นตายเพราะเสียงตัวเอง <laughs> โยนมาโอ้ยอยู่ตรงนั้นเองเหรอยิงชึ่
อ่าก็ถือว่าจบไป
เขาเรียกว่าปลาหมอเอ้ไม่ใช่นูเอะตายเพราะปากทีนี้พอฆ่ามันได้เนี่ยก็มาดูศพมันพอตอนเช้าก็มาดูศพมันก็นักพรตองค์เมียวในในในวังก็มาดูก็สรุปว่าเออพระราชาอาการดีขึ้นสรุปว่าไอเนี่ยมันรังควานพระราชาจริง
อ๋อ
แล้วทีนี้พวกชาวบ้านก็เลยให้ชันสูตรว่าทำไมมันต้องกินหัวใจชาวบ้านก็เป็นตามที่พี่สันนิษฐานก็คือเขาบอกเนี่ยว่า
กินหนึ่งส่วน
มันกินหัวใจคนเพื่อกลืนกินวิญญาณคนเข้าไปอัปเกรดตัวมันเอง
อ๋อยิ่งกินเยอะยิ่งแบบ
ยิ่งมีตบะแก่กล้ายิ่งดุร้ายขึ้นยิ่งเก่งขึ้นก็คือถ้าเกิดไม่รีบฆ่ามันปันถ้าโยนเรื่องมาสามไม่รีบฆ่ามันมันร้ายกว่านี้อีก
อ๋อ
<laughs> นี่ดีมันตายไปซะก็ในเรื่องของนูเอะนะจ๊ะ
อ่า
ก็คลิปวันนี้นี่คือเพื่อเพื่อพันธมิตรของเราอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเขาไม่ได้ชื่อนูเอะแต่ว่าแต่ว่าชื่อที่เขาที่เขียนใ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 นออนไลน์มันอ่านว่านูเอะได้แล้วก็เรียกเขานูเอะหน่อยเลยบอกเดี๋ยวจะรู้นูเอะคือตัวอะไรไหมก็เดี๋ยวจะทำเทปให้ดูก็วันนี้ก็ทำตามสัญญานะครับ
โอเค ครับ เอามีแฟนคลับหรือว่ามีคนที่เกี่ยวข้องพอดีวันนี้
เขาชื่อพ้องพอดีแล้วก็เลยแต่เขาไม่รู้ว่านูเอะแปลว่าอะไร
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงชื่อเฉยๆอะนูเอะน่ารักเนาะแบบฟังแล้วนูเอะ
ก็ทำด้วยเลย น่ารักตรงไหนวะ
ไม่พูดถึงชื่อเฉยๆโดยที่เราไม่ต้องรู้ถึงไอ้ตัวเนี้ย แบบนูเอะนูเอะจ้างนูเอะอะไรเงี้ยน่ารักแต่พอมารู้ความจริงเออ
เดี๋ยวถ้าเราจะ stream เกมกันจะมีเกมนึงที่เราสามารถจับนูเอะมาเลี้ยงได้เดี๋ยวฉันจะจับมาให้ลองเลี้ยงดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
เราติดตามไปเรื่องนี้นะครับเพราะพี่เอกจะมี stream เกมด้วย
อืม
โดยใช้ PlayStation วันและก็ ทู ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แค่นั้นอีโมอะไรที่เราสามารถเป้าหมายเราคือจะเอาเกมสีขาวเพราะตอนนี้อันนี้บอกครับท่านผู้ชมก่อนเลยว่าจากเหตุที่พารากอนปีที่แล้วที่เป็นการกราดยิงแล้วคนก็โทษเกมเนี่ยในฐานะที่ผมก็เป็นเกมเมอร์ฟรองกับพอตเตอร์ก็เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตและเป็นนักเล่นเกมแล้วรู้สึกไม่ถูกต้องอะไรก็โยนให้เกมเลยจะบอกว่าเกมดีๆก็มีนะ มีมาตั้งแต่สมัยที่ปุ๋ยพรทิพย์เป็นนางงามจักรวาลด้วยซ้ำแต่คนไม่ค่อยรู้กันก็เดี๋ยวจะขุดมาให้ดูแล้วทีละเกมทีละเกมเลยว่าอ่ะ
โอ้โห นานมาก ครับผม
อยากจะให้ลูกเล่นเกมแล้วอยากให้ลูกเป็นเด็กดีไม่ไปกราดยิงใครก็เกมสีขาวๆมีเป็นหน้าที่พ่อไม่ต้องสกรีน เลยเดี๋ยวจะเราก็จะบอกแล้วอันไหนเกมดีไม่ดีใครเราสกรีนให้เลย
อ่าโอเคก็รอติดตามชมวิดีโอนี้ครับสำหรับวันนี้เรื่องของคิเมล่าเรื่องของนูเอะก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่ผมแบบแหมสนใจพอดีเห็นน้องเต้พูดถึงคิเมล่าเราก็ชอบไงเพราะมันเป็นตัวละครที่แบบมันหลากหลายจริงๆแล้วก็คืออ๋อมีที่มาอย่างนี้นี่เอง
ดูไม่จบจะต้องให้น้องหมีตีหัว
นะครับก็ สำหรับวันนี้เวลาของเวลารายการของเราหมดลงแล้วนะครับผมผมพัตเตอร์กับพี่เอกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับผม ผู้สนับสนุนของรายการของเรานะครับท่านแรกนะครับคุณอาวีนาอุปทยานะครับคนที่สองนะครับคุณอมรรัตน์สุวัฒนาวานิชและก็ ไอ ที Solution นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ